ของอร่อยเนี่ยดูน่ากินจัง มาเพื่อนรัก เมนูเพิ่มพลัง ของดีๆกินแบบไม่ยั้งเราคือ Food Trucker ร้องกันดังๆค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังหุงกลาง ค้นหามาปรุงกินสิ กินจริงกินจังหุงกลาง
ชีวิตที่โลดแล่นไปตามถนน
เฮ้ยสูดอากาศบริสุทธิ์
ดูทุ่งข้าวโพดนั่นสิ เพื่อนมันน่าเบื่อ
ใช่ฉันนับดูแล้วตรงนี้มีฟางอยู่ประมาณ 8,000 ก้อนฉันนั่งรอให้มีเรื่องเจ๋งๆเกิดขึ้น
อ้าวระวังสิ่งที่นายหวังไว้นะตอง นั่นอะไรอ่ะ
เรื่องเจ๋งๆเหรอ
มันไม่เจ๋งเลยสักนิดเราถูกจับแล้ว
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ย
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ กอร์ดอนแรมเหรอ
สวัสดี Food Suckers
Trucker ตั้งหากเลยยะ
โอ้แน่นอนใช่แล้ว
ว่าไงเชฟแรมทำไมถึงพาเรามาที่นี่อ่ะ
เจ้าหนูซอนนี่ในเมื่อตอนนี้ฉันมี The Ram Van แล้วฉันเลยคิดว่าบางทีอาจถึงเวลาที่ฉันจะทำรายการบนถนน
รายการทำอาหารแบบท่องเที่ยวเหรอโอ้โหคุณพระเจ้านี่มันสุดยอดไปเลย
ขอโทษนะแต่ว่ามันมีรายการอาหารแบบท่องเที่ยวอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องเล่าแสนอร่อยของ Food Trucker
ชมผ่านช่องทีวีใกล้บ้านคุณ
นี่เพื่อนจอมยุ่ง เห็นชัดว่ารายการทำอาหารแบบท่องเที่ยวมีได้แค่รายการเดียวและได้โปรดอย่าลืมว่าซอนนี่ทำให้โรบอทเชฟของฉันกลายเป็นเศษเหล็กในการแข่งขันทำอาหารครั้งที่แล้ว
เค้กเค้กเค้กปูปะปะปะผีเสื้อกุ้งลายเสือปีปูปีปูปีปีปะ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  เกิดความผิดพลาดร้ายแรงระบบมีปัญหาระบบมีปัญหา
โอ้ยโรบอทเชฟนายเป็นไงบ้างพูดกับฉันสิ
มันต้องการสีเพิ่มในจักรยานหรือไม่
ไม่นะ โอ้ย
ใช่เรื่องนั้นเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นฉันเลยคิดว่าตอนนี้เราควรจะมีนัดล้างตา
เฮ้ยนี่
โอเคเราต้องทำยังไงบ้างอะ
ดีนะที่นายถามเพื่อจอมอยู่ตัวน้อยเอากล้องออกมา
อาจารย์
มาธรรมดาไม่ใช่เรา
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
หมีหรือแพะเชฟนักเดินทางคนไหนจะเป็นเจ้าถนนและรังสรรค์เมนูอาหาร
ไปฉันเอง
พบคำตอบได้ในกอร์ดอนแรมประลองความเร็วอาหารสุดประทับใจ
เฮ้ย โอ้ย
ภารกิจคือทำให้น้ำลายสอด้วยการอบเค้กผลไม้แสนมหัศจรรย์
เค้กผลไม้เหรอของชอบเลย
ฟู้ดทรัคของเราจะเดินทางไปทั่วโลกเก็บรวบรวมผลไม้แปลกใหม่ไปตลอดทาง ฟู้ดทรัคเกอร์
โอ้
ย่า
พวกนายจะรับคำท้าหรือไม่
แบบว่าพวกนายหวังว่าจะมีอะไรเจ๋งๆเกิดขึ้นนายว่ายังไงล่ะซอนนี่
ต้องถ่ายไว้จึก
ได้เอาดิฉันก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่แล้ว
เหินฟ้าย่า
โอ้ต้อนรับสู่มาเลเซีย คุณกำลังชมการแข่งขันที่น่าตื่นตานะครับท่านผู้ชม
ฉันเชียร์ข้างเดอะแรม
ใช่แต่ว่าพวกหมีช่างน่ารักสู้เขาหมีน้อย
เรากำลังมองหาอะไรกันอยู่เนี่ย
ผลเงาะผลไม้ท้องถิ่นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
กอร์ดอนนำเราไปไกลแล้วอ่ะเร่งหน่อยดิแอนดี้
ได้เลย
โอ้ระวังนะถนนลื่นหน่อยนะ
เชฟแรมคุณควรจะเตือนเราก่อนนะว่าคุณจะโกง
โกงเลยในทางธุรกิจแล้วเราเรียกว่าตัวเร่งเรตติ้งและเมื่อพูดถึงตัวเร่ง นี่ไง
เขาอาจไวแต่ฉันน่ะไวสุดๆ
โอ้ อึ๊บแหม อึ๊บอ๋อ เงาะแสนหวานของฉันมาหาพ่อมา
บ้าจริงเขามาถึงผลไม้ก่อนเรา
ยังไม่ถึงหรอกตองปีนขึ้นไปเลย
ได้เลย
โอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเร่งเรตติ้ง
ตลก
ตกได้สวยเลยนะเชฟแรมยี่ห้อ
ใช่เรากำลังชนะการแข่งขันครั้งนี้ต้องไปที่ไหนต่อเนี่ย
แอฟริกา ต่อไปคือกิวาโนหรือที่รู้จักกันในชื่อแตงหนามเป็นหนึ่งในผลไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
ใช่มันจะเป็นของเราของเราหมดเลย
ไหวไหมซอนนี่
ใครฉันเหรอ
ใช่เพื่อนนายดูเพี้ยนๆไปนะ
เพี้ยนเหรอเอาเป็นว่าฉันต้องการความเร็วฉันมีพลังล้นเหลือความหิวกระหายในชัยชนะ
ให้ตายสิเป็นโรคคลั่งการแข่งแล้ว
ไงพวกเพื่อนๆ Food Trucker
เรากำลังจะได้แตงหนามกิวาโนหวานหวานยังไงล่ะพวกเอ้ย
ฉันว่านายช้าไปแล้ว <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงฉันเอามามากพอสำหรับทุกคนน่ะ
แตงเรา อะไร
โอ้ฉันมองไม่เห็น
อาจารย์
ตัวเร่งเรตติ้ง
ข่าวดีเพื่อนแตงกิวาโน่สุกพอดีเลย
เฮ้ย แบบ
โอเคเพื่อนผลไม้ชิ้นสุดท้าย ตองเรากำลังดูอะไรอยู่บอกมา
เพื่อนเอางี้เลยเหรอ
จาบูติคาบาหวานหอมและหายากสุดๆผลไม้สีม่วงเป็นผลไม้ท้องถิ่นของป่าบราซิล blah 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 ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือตามหามันเย้ นั่นไงจาบูติคาบามันช่างสวยงามและมันเป็นของเราไปกันเลย
นายรู้ไหมการแข่งขันไม่ใช่ผู้ชัยชนะเท่านั้นซอนนี่
ใช่ฉันรู้มันเกี่ยวกับเรตติ้งและการเอาชนะเอาเป็นว่าเหยียบให้มิดไปเลยพวก
ขอต้อนรับสู่ป่า Food Trucker
แม่ครับ พวกเขากำลังมุ่งตรงไปยังต้นจาบูติคาบา
มีจาปูติคาบาแค่ต้นเดียวมันต้องเป็นของฉัน
ทีนี้นายจะได้รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงเรียกรถคันนี้ว่าแรมแวน
บี้กันบี้กัน โอ้ชนต้นไม้ทั้งคู่
ปาฏิหาริย์มากที่เรารอดมาได้
ฉันมัวแต่คิดเรื่องจะเอาชนะแล้วตอนนี้ผลไม้ที่หายากและงดงามต้องเสียหายไป <laughs> ฉันขอโทษจาปูติคาบาฉันขอโทษ
นี่ดูสิ
จาปูติคาบาสำหรับทุกคนนะ
เค้กผลไม้นั่นต้องอร่อยแน่เลย
นายรู้สึกยังไงซอนนี่ยังหมกมุ่นเรื่องชัยชนะอยู่อีกไหม
แอนดี้พอเราได้ใช้เวลาเพื่อให้ทุกอย่างช้าลงและดื่มด่ำกับชีวิตนะทุกคนกลายเป็นผู้ชนะใช่หรือไม่เชฟแรม
ใช่แล้วและนั่นคือเหตุผลที่ฉันจะลาวงการล่ะ
อะไรนะ
ใช่ พอพูดถึงเรื่องฟู้ดทรัคพวกนายน่ะเป็นตัวจริง แต่ชิ้นนี้ฉันขอนะ เอาเราเก็บของได้เก็บกวาดให้เสร็จได้5 นาที ไว้เจอกัน Food Trucker
โอ้
Put the food on your fork and stick it in your face. Get your friends all around, give them all a taste. Food is fun, time to fill your plate. We're the Food Truckers, yeah, time to celebrate. Find it, cook it, eat it, yeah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 .